สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ อืมป้าป้าเราไปซื้อ ปูนโดโลไมท์มาให้เราละ คือเขาใกล้หมดแล้ว ปูนโดโลไมท์นี่สำหรับ นี่ สำหรับปรับปรุงสภาพและรักษาคุณภาพ น้ำดิน ไอ้นี่เขาบอกสำหรับนากุ้งแต่มันก็ใช้ได้ในสวนของพวกเรานี่แหละ ไว้ปรับสภาพดินเป็นกรดเป็นด่าง กรดเกินไปด่างเกินไปเค็มเกินไปเปรี้ยวเกินไปเขาก็จะมาช่วยปรับสภาพดิน อันนี้เขามีอัตราส่วนบอกไว้เรียบร้อยหมดแล้วนี่ยี่สิบห้ากิโล ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทแล้วแต่ที่นะบางที่เขาก็กิโลกรัมละห้าบาทอะไรเงี้ย เราก็เอามาไว้ปรับสภาพดินแล้วก็ช่วยรักษา พวกโรคพืช เติมธาตุอาหารในดินได้ไง มันใกล้จะหมดแล้วอันนี้เราไปใส่ต้นมะละกอที่มันแบบใกล้ๆจะ ตายอะไรเงี้ย ใบลงใบเหลืองใบเหี่ยวยอดเหี่ยวเงี้ย เอาไปเลยโรยได้นะแล้วก็ใส่น้ำให้เยอะๆเลย เนี่ยเอาไปเลยโรย มะละกอหน้าบ้านรอดตายเพราะปูนขาวกับไอเนี่ยไตรโคเดอร์มา ใส่ไปอย่างกำมือสองกำมือแล้วรดน้ำเยอะๆน้ำหมักบ้านเราเยอะไหม ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวนห้าวห้าวหวนหวน ทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่าน ผู้ชม อีอีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา แล้วก็อีกเพลงหนึ่ง <coughs> ฝากเพื่อนด้วยนะดูโฆษณาให้เราหน่อยรบกวนเวลาเล็กน้อยอย่ากดปล่อยข้ามโฆษณา ร้องบอกเพื่อนไปดีใจเพื่อนตอบมาเธอจ่ายค่าเน็ตเรามาเพราะโฆษณาอย่าเอาเป็นชั่วโมงอีอี สองเพลงเนี่ยเราสองคนพี่น้องอ่ะช่วยกันน้องหนวดอ่ะช่องเดโชสุอิน ช่วยกันเมื่อสามปีที่แล้ว <laughs> ช่วยกันแต่ง <laughs> คือขอยืมทำนองน้องเอ่อช่องเอ่ออีสานจำไม่ได้นะตอนนี้ไม่รู้หายไปไหนหมดเลยพอดีเห็นน้องเขาแต่งเพลง แต่งเพลง เอ่อแล้วเราก็เลยขอยืมทำนองเขามาไง แล้วเราก็ตามหาเขาเราก็ไม่เคยเจอเขาสักทีนึงไม่รู้ไปไหนแล้วนะ อันนี้พวกน้ำหมักต่างๆอันนี้ของน้องจี๊ดนะนี่ อันนี้เป็นที่น้องจี๊ดให้มาถ้าใครจำได้ช่อง เอ่อน้องจี๊ดอะช่องเกษตรอินทรีย์ชีวีสุขใจ อยากให้ทุกคนไปกดติดตามน้องจี๊ดนะได้ความรู้เรื่องเกษตรอินทรีย์เยอะมากนะ มีคือน้องจี๊ดเขาจะแชร์ความรู้ต่างๆมาให้พวกเรานี่แหละ เนี่ยเขาให้นี่มาเอ่อ จุลินทรีย์จาวปลวก ให้มาสองขวดถ้าจำไม่ผิดน้องจี๊ดให้มาเราก็มาใส่ในกระป๋องเนี่ย แล้วเราก็เติม เติมอาหารให้เขา ด้วยการใช้ เดี๋ยวก่อน เออ เอาเอาข้าวเหนียวข้าวเหนียวพอดีเรามีข้าวเหนียวไงเราก็เติมข้าวเหนียวให้ จนเยอะเลยเนี่ยเป็นอาหารจุลินทรีย์จาวปลวก เขาไม่มีกลิ่นเหม็นนะจุลินทรีย์จาวปลวกเนี่ยไม่มีกลิ่นเหม็นนะ เนี่ยเวลาใส่ก็เทลงไปในเนี้ย แล้วเราก็เติมอาหารให้อีก เนี่ยพวกนี้กระมังพวกนี้จะเป็นพวกกระมังที่เราใส่น้ำหมักแล้วก็รดราดพืชผักของเราเห็นป่ะ พืชผักของเราจะเป็นพวก เอ่อได้อาหารน้ำหมักสารพัดน้ำหมัก บ้านเราไม่จำเป็นต้องใช้ปุ๋ยเคมี มันก็งาม ขยันใส่น้ำหมักหน่อยแค่นั้นเอง พยายามใส่น้ำหมักสารพัดน้ำหมักของเราที่มีอยู่ในสวนน่ะอย่างสม่ำเสมอ เนี่ย แล้วช่วงใกล้ๆหน้าฝนถ้าใกล้ๆหน้าฝนแล้วเนี่ย พยายามอัดน้ำหมักไว้มันจะได้ไปแบบ เติมจุลินทรีย์ธาตุอาหารในดินให้วิ่งกันสนุกสนานอยู่ในนั้นน่ะรากพืชจะได้แบบดูด ธาตุอาหารต่างๆ ไปหล่อเลี้ยง ต้นไม้แล้วก็เขาก็จะติดดอกออกผลมาให้เรา นี่ ตาเอ๋นี่อะไรทายแซ่ทายแซ่ ถ้าใครตามคลิปเราจะรู้ว่านี่คือ นี่คือ หอมแบ่ง ที่ช่องย่าจ๋าพาปลูกให้มานะจ๊ะ เห็นไหม เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะแตกกอ แตกเขาถ้าเป็นพวกหอมแบ่งเนี่ยเขาจะแตกกอออกมาเนี่ยจะแตกเดี๋ยวจะแตกมาให้เรา เอาไปขยายต่อ กินได้ไม่รู้จบเลย นะใครสนใจไปติดตาม ช่อง คือคนรักการปลูกอ่ะไปกดติดตามเถอะช่องย่าจ๋าพาปลูกกลุ่มปลูกผักของเราเนี่ยทุกๆช่องเนี่ยไปกดติดตามได้นะ กดติดตามได้เลยสำหรับคนรักการปลูกมือใหม่หัดปลูกทุกคนนะไปกดติดตาม แล้วเราจะได้ความรู้จากช่องนั้น อันนี้คือเรื่องจริง มานี้ สวัสดีแม่บีปลูกผักน้องบีปลูกผักของพี่นี่ เห็นไหมว่าเขาแทงหน่อมา แต่เรายังไม่ได้ เดี๋ยวกันยังไม่ได้หาที่ไปลงให้เลยตั้งนานแล้วเนี่ยว่าจะเอาเอาขมิ้นขาวของ เอ่อน้องบีไปลงนี่ยังไม่ได้นี่เลยงานงานเยอะไม่เป็นไรหรอกน้องบียังอยู่กับพี่ยาวเลย นี่อยู่ยาวเลยน้องบีอ่ะ อันนี้ก็ของน้องจี้นะเอามาโรยไว้อีกนะเนี่ยพริกแต่ในกระบะเนี่ยมันจะมีเม็ดมะม่วง เอ่อเม็ดมะม่วงของอะไรหรือเปล่า เม็ดมะม่วงเบาอ่ะ เต็มไปหมดเลย แต่เราคิดว่าเอ่อพริก จะขึ้นก่อนไงเดี๋ยวถอนออกไปแล้วไปปลูก เอ่อเม็ดมะม่วงที่เราฝังฝังอยู่นี่เต็มไปหมดเลยนะเยอะมากเลยรู้ป่ะ นี่ของสิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นนะจ๊ะ นี่สิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นเห็นไหมช่องไหนที่มีคำว่าเอ่อการ์เด้นเกษตรปลูกไร่ฟาร์มสวนไปกดติดตามได้นะจ๊ะ เอ้ย ถอนไปกินบ้างแล้วนี่ เอ่อสะระแหน่ที่เราเคยตัดแล้วก็จิ้ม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 ไปขยายพันธุ์เนี่ยเนี่ยตัดอย่างเงี้ย ตัดแล้วก็ จิ้มแต่มันมีเทคนิคเนี่ยมันจะต้องให้ข้อเขาลงเขาลงดินนะเดี๋ยวก่อนเอามือนี้ดีกว่า ให้ข้อข้อเขาลงดิน หลายคนยังไม่รู้ มือใหม่หัดปลูกยังไม่รู้ต้องให้ข้อจมดินเพราะรากมันจะงอกตามข้อ เข้าใจไหมจ๊ะ คนที่รู้แล้วไม่เป็นไรแต่คนที่ยังไม่รู้มือใหม่หัดปลูกแบบว่าเพิ่งจะเกษียณมาแล้วมาปลูกผักมีเยอะเลยตอนนี้จะบอกให้ เพราะฉะนั้นเขาไม่รู้เขาทำแต่งานเขาไม่เคยปลูกผัก เขาไม่เคยเพราะฉะนั้นเวลาทำอะไรก็ต้องทำให้คนที่ยังไม่รู้ดูเวลาอัดคลิปเนี่ยอย่างเงี้ย เห็นไหมโสมไทยของสิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นเนี่ยโสมไทยเนี่ยทำยังไงขยายพันธุ์ยังไง นี่แค่นี้เองแล้วก็จิ้มไป เอาจิ้มตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวก็งอก นี่ เนี่ยขยายพันธุ์ง่ายมากโสมไทยเนี่ย เนี่ยดอกเดือหรือร่วงมาตรงไหนเขาก็ติด เกิดง่ายจะตาย ทำต้มจมต้มจืดเนี่ยสมุนไพรชั้นดีเลยเหมือนกันนะเขาเป็นธาตุ อาหารที่ เอ่อ ไปบำรุง เอ่อกำลังให้มันสดชื่น ช่วย ทำให้ร่างกายมีกำลังวังชา อันนี้ก็ไหนเอามา นี่ ยี่หร่าหลายคนก็ยังไม่รู้ว่ายี่หร่าเนี่ย เด็ดยอดมาแล้วก็มาจิ้มได้ หลายคนยังไม่รู้ ก็ต้องทำคลิปให้หลายๆคนที่ยังไม่รู้ดูคนไหนเขารู้แล้วเขาก็ไม่นี่หรอก เขาผ่านไป นี่เวลาทำคลิปอะทำต้นคลิปเลย เอาขึ้นมาขึ้นปกคลิปเลย แล้วก็ ทุกอย่างที่มีอยู่ในสวน ทุกอย่างที่มีในสวนไปไอ้อ้วนอะไอ้อ้วนอ้วนเห็นป่ะ อ้วนเยอะ เอาขึ้นปกคลิปให้หมดทุกคลิปทุก ทุกชนิดทุกช่อง มีกี่ช่องเอาลงไปให้หมดอ่ะทำไปทำไปเรื่อยๆนี่ยังไม่ได้เก็บเลยเนี่ยนี่ฟูหมัก ใครอยากได้ฟูหมักนะใครอยากได้ฟูหมักนะให้ไปติดต่อช่องน้อยทำสวนนะ ให้น้องน้อยเราขายของนะจ๊ะ ของเรานี่ เออ ไม่แจกอ่ะไปซื้อไปซื้อที่ช่องน้อยทำสวนนะ เดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บ เพียบเลย ป้าป้าสวัสดีกัน
หวัดดี
เอ้ยชีวิตมีความสุขกับป้าป้าเราสุขภาพแข็งแรง เดินเก็บพืชผักด้วย กินนู่นกินนี่ นะผักปลอดสารนี่เก็บไปกินกับเอ่อพวกกระพงกระเพรา ผัดนู่นผัดนี่
เออเดี๋ยวไปตลาดซื้อกับข้าว
เออเดี๋ยวไปตลาดซื้อกับข้าวโอเคซื้อหมูหมูหมากาไก่มาด้วยนะนี่เห็นป่ะป้าป้าเราจะชอบกิน เนี่ยเขาลดความดันได้ดีนะ นี่ ชะพลูเนี่ย กินเองเลยปลูกกินเองเลยเยอะมาก อืมพอดีป้าป้าเราเดินมาเราก็ถ่ายป้าป้าเราเลย เก็บกินได้ อย่างปลอดภัยเพราะว่า เราปลูกเองมันไม่มีสารเคมีมีแต่น้ำหมักต่างๆที่เราไอ้นี่ เราจะใส่ขยันใส่หน่อยน้ำหมักอ่ะ นู่นป้าป้าตรงนู้นนู่นนู่นไปดูดู เดินไปข้างหลัง เนี่ยเอาสาวสาวอ้อยสาวสาวน้อย มาเห็นปะตรงช่องนู้นนี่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  นี่เห็นปะใบใหญ่ๆงั้นเลยเห็นปะ อืม ใบใหญ่ๆงั้นเลยชะพูอ่ะ นู่นน่ะใบใหญ่ๆ
เดี๋ยว
อืม หลบหน่อย อืม เอาสาวน้อยมาวางไว้ตรงนี้ นี่อ้อยอ้อยอ้อย อ้อยของสาวน้อย ไปดูช่องน้อยทำสวน แล้วก็ไปติดต่อซื้อขายด้วยนะจ๊ะทุกคน นี่เอามาจุ่มไว้ตรงนี้ของใหม่อยู่หลังบ้านยังไม่ให้ดู <laughs> ฮ่ากักไว้ก่อนกักไว้ก่อน โอ๊ยอันนี้สงสัยจะเป็นตัวผู้เนี่ยมะละกอเนี่ยยังไม่เห็นมันไอ้นี่เลย ตัวผู้
เอาผ้าถุงมาพันไว้
เหรอ เดี๋ยวกันตัวผู้ตัวผู้หรือตัวเมีย อันนี้มันออกแล้วเนอะ หรือยังไง เดี๋ยวรอลุ้น ตามไม่ดี
เมื่อ เมื่อวานได้แคดดี้กระเทย
เดี๋ยวกัน